สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะค่ะน้ำมีมีด หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะคลิปนี้นะคะ เรามารับชมด้ามงาฝักงานะคะมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดสองกษัตริย์นะคะสำหรับพกพา7 นิ้วครึ่งเฉพาะใบ4 นิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านค่ะ มีความสวยงามกระทัดรัดนะคะทุกท่านนะ มันกระทัดรัดนะคะใส่กระเป๋านะคะทุกท่านเนี่ยท่านหญิงท่านชายพกได้นะคะ ใส่กระเป๋าตังเนาะกระเป๋าเดินทางกระเป๋าไอ้ตะคาดหน้าอกนะคะผู้ชายก็จะใส่กระเป๋าคาดหน้าอกหรือเป้น้อยๆนะคะพาด สะพายไปไหนมาไหนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามาชมข้างในกันนะคะเนี่ยค่ะ แห้งแกร่งเลยเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ตรงนี้นาคนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะตรงแหมนี่ก็จะเป็นเงินนะคะนะคะ แหมสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยพุทธคุณสูงส่งนะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะณเมตตานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ การค้าการขายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ถ้าใครมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อธิษฐาน จิตขอพรท่านนะคะการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะคะณเมตตาคนนิยมชมชอบนะคะคนเคารพเกรงขานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ นี่ค่ะ รอยจานลงคาถาอาคมเต็มเลยนะคะทุกท่านนะคะ ทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะหรือว่า add ไลน์น้ำมาก็ได้ค่ะเผื่อจะดู มีดเพิ่มเติมนะคะน้ำจะวิดีโอให้ดูได้ค่ะ ด้ามรวมฝักขาดอยู่นิดนึง9 นิ้วเฉพาะใบมีดก็ เดี๋ยว ด้ามรวมฝักขาดอยู่ เลยครึ่งมานิดนึงนะคะ8 นิ้วครึ่งมานิดนึงนะคะเฉพาะใบมีดก็5 นิ้วกว่าๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสำหรับพกพาเลยนะคะ สวยงามมากๆเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นาคแล้วก็เงินนะคะตรงแหมนี่เงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะไม้ อย่างนี้เป็นไม้พยุงนะคะทุกท่านไม้พยุง สวยงามมากๆเป็นมีพุทธคุณในตัวนะคะ ด้ามก็จะเป็นด้ามงาช้างแกะสลักนะคะทุกท่านพระฤาษี นะคะพระฤาษีเดินดงนะคะทุกท่านฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ งาเก่างาแก่เนาะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แหมก็สวยงามมากๆมีความละเอียดอ่อนนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะแห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนแน่นเปรี้ยเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะสวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะสันมีดก็หนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสันมีดก็หนานะคะรอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านลงพระคาถาอาคมเนาะหลวงพ่อเดิมนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ บางครั้งดวงเราตกเนาะอาจจะมีวิญญาณเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะไปไหนมาไหนนะคะ อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีภัยร้ายต่างๆเข้ามานะคะ ท่านจะได้ปกปักรักษาเนาะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากครอบครัวและตัวของเรานะคะ ด้ามรวมฝัก8 นิ้วครึ่งค่ะทุกท่านเฉพาะใบมีดก็5 นิ้ว นะคะ5 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็สำหรับพกพาเนาะนี่ค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พ้นภัย นะคะ ลายน้องสิงห์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายน้องสิงห์มีดสองกษัตริย์เช่นกันค่ะนะคะ อันนี้เป็นแหมเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดเลดนะคะ ทุกท่านใบเป็นเลดขาวเนาะนะคะ ค่ะ ลายน้องสิงห์นะคะ ทุกท่านลายน้องสิงห์เนี่ยค่ะรอยเซาะรอยตอกด้วยมือเองนะคะเพราะว่าเป็นช่างคู่บุญคู่บารมีหลวงพ่อนะคะช่างฉิมช่างสอนนะคะ ท่านมีฝีมือมากๆเลยนะคะเป็นมีดที่เป็นเลดนะคะ สวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณ บูชาไปติดบ้านนะคะ ทุกท่านหรือว่ามีร้านมีทางสำแพร่งหรือว่าบ้านมีทางสำแพร่งนะคะเป็นทางผีผ่านนะคะ ทุกท่านเป็นที่ที่แข็งนะคะ ท่านใด ถ้ามีร้านหรือว่ามีบ้านทางสำแพร่งนะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำแนะนำให้ เอาไปไว้ที่บ้านนะคะเอาไป ไว้บนหิ้งพระนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็กราบขอพรท่านอธิษฐานจิตขอพรท่านนะคะให้ท่านปกปักรักษาสิ่งที่ไม่ดีนะคะให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ ภัยต่างๆนะคะด้ามรวมฝัก9 นิ้ว ขาดอยู่นิดนึง10 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เฉพาะใบก็5 นิ้วครึ่งเนาะนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะหลวงพ่อลุ่งเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะลายโพนะคะลาย โพครึ่งใบ นะคะลายโบราณเนาะนะคะเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านนาคเงินทองนะคะรอยจานเนี่ยค่ะทุกท่านนะคะรอย เปลวเพลิงตรงนี้นะคะ ทุกท่านสันมีดก็หนามากๆเลยนะคะ ใครชอบมีด หลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทักทายน้ำมาได้นะคะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ค่ะเรามารับชมมีดเล่มนี้ของหลวงพ่อรุ่งอีกนะคะ นี่ค่ะ9 นิ้วกว่าเฉพาะใบมีดก็5 นิ้วกว่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แหมก็สวยค่ะไม้ก็จะเป็นไม้ทั้งด้ามและฝักเป็นไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะพุทธคุณ ของหลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนแน่นเปียดนะคะเดิมๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะสำหรับพกพาเนาะเนี่ยค่ะ ไม่ยาวนะคะใส่กระเป๋าได้เลยนะคะใส่กระเป๋าตะพายหรือว่าท่านหญิงท่านชายพกได้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะคะ พ้นภัยที่จะเข้ามาหาเรานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามีมีดหลวงพ่อนะคะให้ท่านปกปักรักษา ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากครอบครัวเรานะคะทุกท่าน ท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่านขอบพระคุณมากค่ะ